ค่ายยืนยัน ข้าวโอ๊ตวงแอ็กซิสมีเชื้อโควิด-19 เปิดไทม์ไลน์ร่วมงานวันเกิดดีเจมะตูม จากกรณีที่มีคนออกมาแฉว่ามีนักร้องหนุ่มบอยแบนด์ไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรและตรวจเจอเชื้อไวรัสโควิด-19 แต่ไม่ออกมาเปิดเผยต่อสังคมจึงทำให้หลายคนแอบวิตกและคาดเดาไปต่างๆนานาว่าหนุ่มคนนั้นคือใครล่าสุด PR เฉพาะกิจของค่ายเพลงกอนโดล่าเอนเตอร์เทนเมนต์ต้นสังกัดของวง Axis Axis เจ้าของงานเพลงแค่นี้ ก็พอวิทยูได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เนื่องจาก 5 หนุ่มบอยแบนด์ดังกล่าวถูกจับตาว่าอาจจะใช่นักร้องบอยแบนด์วัย 23 ปีที่ได้รับเชื้อไวรัสโควิด-19 จากการไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของดีเจมะตูมเพราะมีสมาชิกในวงได้โชว์ภาพเค้กวันเกิดลงอินสตาแกรมในคืนวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมา จากการติดต่อสอบถามดอเช่ธีรเดชผู้จัดการส่วนตัวน้องได้คุยกับข้าวโอ๊ตหรือคริสพนธรรมหัวหน้าวง Axis ยอมรับว่าโอ๊ตไปร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดดีเจมะตูมที่คอนโดในคืนวันที่ 8 มกราคม 2564 จริง และได้เดินทางไปโรงแรมบันยันทรีในวันที่ 9 มกราคมเพื่อไปพบกับเพื่อนสนิทที่เดินทางมาร่วมปาร์ตี้วันเกิดดีเจมะตูม แต่โอ๊ตไม่ได้เข้าไปในงานหลังจากพบเพื่อนคืนนั้นแล้วจึงเดินทางกลับ กระทั่งมีอาการป่วยประกอบกับเห็นข่าวดีเจมะตูมติดโควิด-19 โอ๊ตจึงได้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุเมื่อวันที่ 20 มกราคมแพทย์แจ้งว่าโอ๊ตมีเชื้อโควิด-19 ประมาณ 5% จึงให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อรอผลแน่ชัดในวันที่ 31 มกราคมว่าหายหรือเป็นโควิด-19 ชัดเจน 100%